สวัสดีครับ ผม ดรพงศธร ตันตบัณฑิต วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร การเริ่มต้นสู่อาชีพผู้ประกอบการ บทที่ เจ็ด การเสริมสร้างจริยธรรมผู้ประกอบการ การเสริมสร้างจริยธรรมผู้ประกอบการ คุณธรรมและจริยธรรมสำหรับอาชีพผู้ประกอบการ เป็นหลักสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจจากลูกค้า และส่งเสริมให้ธุรกิจมีภาพลักษณ์ที่ดี โดยคุณธรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่ยังมีบทบาทในการพัฒนาสังคมด้วย ในส่วนของคุณธรรมในการประกอบอาชีพผู้ประกอบการ อาจจะมีความแตกต่าง แต่จากการสังเคราะห์ข้อมูลจากบุคคลหลายภาคส่วน สามารถสรุปได้ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ ความสำคัญ สร้างความไว้วางใจจากลูกค้าและคู่ค้า ทำให้ธุรกิจมีภาพลักษณ์ที่ดี และได้รับความเชื่อถือ ตัวอย่าง การบอกข้อมูลสินค้าหรือบริการอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่หลอกลวงหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง ข้อ สอง ความรับผิดชอบ ความสำคัญ ผู้ประกอบการต้องมีความรับผิดชอบต่อสินค้าหรือบริการ รวมถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากธุรกิจ การแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่าง หากพบสินค้ามีข้อบกพร่อง ต้องยอมรับผิดและดำเนินการแก้ไขอย่างโปร่งใส ข้อ สาม ความยุติธรรม ความสำคัญ ให้ความเป็นธรรมกับลูกค้า คู่ค้า และพนักงาน ส่งเสริมการแข่งขันที่โปร่งใสและเป็นธรรม ตัวอย่าง กำหนดราคาสินค้าอย่างเป็นธรรม และไม่เอาเปรียบลูกค้าด้วยการเพิ่มราคาจนเกินเหตุ ข้อ สี่ การรักษาคำมั่นสัญญา ความสำคัญ การรักษาคำพูดและทำตามสัญญา สร้างความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์ระยะยาว ส่งเสริมความมั่นคงในการทำธุรกิจ ตัวอย่าง การส่งมอบสินค้าตรงเวลา และตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้กับลูกค้า ข้อ ห้า การเคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้อื่น ความสำคัญ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานและการค้าขาย เคารพความคิดเห็นของความหลากหลายของพนักงานและลูกค้า ตัวอย่าง การรับฟังข้อเสนอแนะของลูกค้าและพนักงานอย่างเปิดใจ ข้อ หก การมุ่งเน้นประโยชน์ต่อสังคม ความสำคัญไม่เพียงแสวงหาผลกำไร แต่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของชุมชนและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมและลดผลกระทบด้านลบจากธุรกิจ ตัวอย่าง ธุรกิจผลิตภัณฑ์ลดการใช้พลาสติก หรือสนับสนุนโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม ข้อ เจ็ด ความมีวินัยและการปฏิบัติตามกฎหมาย ความสำคัญ ผู้ประกอบการต้องดำเนินธุรกิจตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง สร้างความมั่นคงและความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ ตัวอย่าง การจดทะเบียนธุรกิจและชำระภาษีตามกฎหมายอย่างถูกต้อง ข้อ แปด ความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ความสำคัญ สร้างความไว้วางใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ป้องกันปัญหาทุจริตและลดความขัดแย้งภายในองค์กร ตัวอย่าง เปิดเผยข้อมูลทางการเงิน และการดำเนินธุรกิจอย่างตรงไปตรงมา จริยธรรมและคุณธรรมสำหรับผู้ประกอบการ เป็นรากฐานสำคัญในการดำเนินธุรกิจที่ดีและยั่งยืน การมีคุณธรรมช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างลูกค้า ผู้ค้า และพนักงาน และยังช่วยพัฒนาสังคมในภาพรวม ธุรกิจที่มีจริยธรรมจะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง และได้รับความไว้วางใจในระยะยาว และตอนนี้ทุกท่านได้เดินทางมาถึงบทเรียนสุดท้ายของหลักสูตรสำหรับขั้นตอนต่อไป ท่านสามารถเข้าสู่การทำแบบทดสอบ เพื่อประเมินความรู้ที่ได้รับจากโครงการ ในกรณีที่ท่านทำคะแนนได้ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ท่านสามารถพิมพ์ใบประกาศนียบัตรผ่านการอบรมได้ตามขั้นตอนที่กำหนด หากท่านไม่เข้าใจในส่วนใด สามารถย้อนกลับไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้ทุกเมื่อ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับเส้นทางการประกอบอาชีพ และประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังครับ